พริกป่น อยากกินทุกคน อยากกิน ใส่น้ำปลาร้าหน่อย สักช้อนหนึ่ง หยอดหอมหอม ใส่น้ำปลาร้าไปเลยเดี๋ยวเค็มใส่นิดนึง หยอดน้ำตาลหน่อย น้ำตาลทุกคน คลุกกัน สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้พามากินแอปเปิลจ้า แอปเปิลน้ำปลาร้าพริกป่นจ้า อยากกินแก้ เปรี้ยวๆมามาแซ่บๆด้วยกัน มาแซ่บๆด้วยกันจ้ะ คลุก น้ำปลาร้าพริกป่น เผ็ดมากๆก็เลยเอาแตงมาจิ้ม อยากกิน เปรี้ยวๆเผ็ดๆอร่อยดีนัวๆน้ำปลาร้า แอปเปิ้ลมันก็ออกหวานๆอยู่แล้ว หวานๆเปรี้ยวๆก็เลยมาเติมพริกอีก ใส่น้ำปลาร้าไป ไปช้อนหนึ่ง อร่อยดี แอปเปิ้ลมันก็แบบ ไม่รู้ชื่ออะไรอย่างนี้ ทุก แอปเปิ้ลทุกยี่ทุกอันก็จะมีนะชื่อของมันอยู่นะ แต่ว่าอันนี้มันออกไปเปรี้ยวหวานๆไม่รู้เขาเรียกอะไร หั่นแค่สองลูกเอง หายอยากเลยเผ็ดๆใส่พริกป่นทั้งช้อนเผ็ด เผ็ดสะใจอยู่ วันนี้อากาศหนาวหนาว สามีชวนไปเดินแต่ไม่ไป บอกยัง เดี๋ยวไม่สบายเยอะอีกเดี๋ยวไม่หายอีกพรุ่งนี้ต้องไปทำงาน ไอเสียงยังกัน แผบอยู่เลย มันคันคอไง เนาะมากินน้ำปลาร้าแต่ว่ามันคงไม่เป็นไรหรอกอยากกินเปรี้ยวๆอ่ะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆแซ่บๆจ้ะ หั่นแตงมาแก้มด้วย ใส่พริกเยอะไปหน่อยมันก็เลยเผ็ด อากาศติดลบ หน้าบ้านเมื่อเช้าว่าจะไปเอาน้ำหน้าบ้านรด ต้นไม้ที่เอาเข้าบ้านนั่นหน่อย ในห้องหายซุงอ่ะห้องแอร์ข้างล่าง ห้องเครื่องอ่ะ เอาต้นไม้ไปไว้ในนั้นจะไปตักน้ำน้ำกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยทุกคน ก็เลยไม่ได้รด ไม่อยากเอาน้ำในก๊อกในบ้าน ประหยัดอะ น้ำข้างนอกอะเยอะแยะเลยที่รองเอาไว้น้ำฝน มันกลายเป็นน้ำแข็งหมด ก็เลยไม่ได้รดเลย อืมแอปเปิลอันนี้น้ำมันก็เยอะนะซับอ่ะ <coughs> เนื้อมันมีน้ำฉ่ำๆ มันเปรี้ยวหวานๆไง ก็เลยเติมเผ็ดลงไปแล้วก็เติมน้ำปลาร้าให้นัวๆมันก็กินหายอยากอยู่ เอาเผ็ดจะใส่พริกป่นเยอะไปหน่อย แหม แสบปาก พริกป่นตำเองอ่ะทุกคน เพื่อนเขาเอามาจากไทยพริกแห้งกิโลนึง มาฝาก ก็ป่นป่นเองคั่วเองป่นเองก็เลยเผ็ด ถ้าเป็นพริกป่นซื้อมันจะไม่เผ็ดเท่าไหร่ ทะเลตกอีกแล้วที่หน้าต่าง ขาว หิมะ สามีบอกพรุ่งนี้เช้าจะโทร ลูกบอกจะโทรไปให้ ไม่ต้องพ่อหรอกว่าโทรไปหาหมอ ตอนนี้คนป่วยกันเยอะเลย เขาบอก ไม่ต้องไปหาหมอแค่โทร แล้วไปเอาใบป่วยที่หลัง ไปส่งที่ทำงาน แต่ป้าเพนว่าคงจะไม่หรอกป้าเพนไปทำงานดีกว่า เสียงแหบหน่อยมันมันไม่ มันไม่ปวดหัว มันไม่ fever นะ มันไม่ตัวร้อนแต่ว่าเนี่ยมันเป็นกระคอมันไอไง ซื้อยากินยาสองวันแล้วก็ยังไม่ค่อยหายเลย ยังไม่หายขาดแต่ว่ามันค่อยแค่ค่อยชั่วขึ้น เพราะนอนอยู่แต่บ้านมันเบื่อไงทุกคน ไปทำงานก็แค่ห้าชั่วโมงเอง ไปเที่ยงครึ่งประมาณบ่ายโมงอะไรก็เลิกห้าโมงหกโมงเขียนห้าชั่วโมงอะไปโรงเรียนทำความสะอาดโรงเรียน เผ็ดทุกคน น้ำแอปเปิลมันก็ออกนะคลุกไปคลุกมาน้ำแอปเปิลมันออก กลัวจะเผ็ดเกินเหยาะน้ำตาลไปอีกนิดนึงนิดเดียวเอามันก็เผ็ดอร่อยแต่อร่อยนะทุกคนแอปเปิลสองลูกจะกินไม่หมดก็ใส่น้ำปลาร้าแค่ช้อนเดียวแล้วพริกป่นครึ่งช้อนเนาะพริกป่นป่นเองมันเผ็ดแล้วก็เหยาะน้ำตาลหน่อยแค่นั้นน่ะคลุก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 นานๆหน่อยน้ำแอปเปิลมันจะออกเผ็ดเลยกินได้มันหายอยากเปรี้ยวตำตำส้มตำมันก็เบื่อไงอยากกินแบบนี้เมื่อเช้ากินข้าวโอ้ยเมื่อเช้ามื้อกลางวัน กินข้าวกับต้มยำกระดูกไก่ เนื้อก็มีไม่เอานะเนี่ยเอากระดูก มันนั่งแทะกระดูกตรงคอมันให้ผัวไปซื้ออะมาตั้งแต่วันเสาร์ซื้อเอาแต่มันจะมีขายเฉพาะแพ็คนึงเป็นเป็นกระดูกอะแต่กระดูกมันก็มีเนื้อนั่นแหละ มีเนื้อมีหนังมีอะไรนั่นแหละทุกคนเป็นไก่อ่อนมันต้มยำก็อร่อยจ้ะ สามีบอกทำไมไม่เอาทั้งตัวเนื้อไม่เอาเอากระดูกนี่แหละอยากกินอยากแทะกระดูก หายอยากแล้วทุกคน กินคงไม่หมด เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆจะกินไปกินมาเริ่มเข็ดฟันแล้วเนี่ยตาเหล่ข้างแล้ว <laughs> เกือบหมดเลยเดี๋ยวนิดเดียว ไว้กินอีกอีกรอบตอนก่อนนอนคำสุดท้ายเนาะเคี้ยวไปเคี้ยวมาเข็ดฟันทุกคนโอเคเนาะป้าเพนพามากินแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลคลุกพริกป่นน้ำปลาวันนี้ง่ายๆแก้เปรี้ยว <coughs> แก้ไม่สบายทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า Thank you very much my friend See you next time bye bye ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าแอปเปิล